วันนี้ตรงกับวันที่สามมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในวันนี้ก็จะได้กล่าว ถึงสัจธรรมแห่งชีวิต เพื่อที่จะได้เป็นข้อคิดสะกิดใจให้เราท่านทั้งหลาย ได้ นำไปพิจารณา แล้วก็จะได้ นำไป ประพฤติวัดปฏิบัติ ด้วยความไม่ประมาทในชีวิตของตนเองสืบต่อไป มีบทกลอนอยู่บทกลอนหนึ่งซึ่งนักปราชญ์ ผู้รู้ครูผู้เลิศ ท่านได้แต่ง เรียบเรียงไว้ อย่างดีเยี่ยมทีเดียว เป็นคำกลอนซึ่งสะท้อน ให้เห็นถึงสัจธรรมแห่งชีวิต บทกลอนบทนี้เขาได้กล่าวไว้ว่าจะหนีอื่นหมื่นแสนในโลกพอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้ แต่จะหนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตายหนีไม่ได้ไปไม่พ้นสักคนเดียว เราจะหนีอย่างอื่นก็สามารถที่จะหนีพ้นไปได้ แต่ว่าหนีความตายเนี่ยหนีไม่ได้เลย หนีไม่พ้นเลย เคยเห็น ตำรวจ ไล่จับผู้ร้าย นะผู้ร้ายบางคนเนี่ยหนีตำรวจ ด้วยความเร็วของฝีเท้า ตำรวจนี่ไล่ไม่ทันผู้ร้ายคนนั้นก็หนีพ้น เช่น มีโจรไป ลักชิงวิ่งราวหรือว่าปล้น ธนาคารปล้นร้านทองก็ตาม ผู้ร้ายเหล่านี้บางทีก็หนีตำรวจหนีพ้น นะพ้น กฎหมายของบ้านเมืองพ้นเงื้อมือตำรวจ แต่ว่า คนเหล่านี้แม้จะมีความชาญฉลาดมีความว่องไวรวดเร็ว จนกระทั่งตำรวจไล่ไม่ทันก็ตามแต่ก็ไม่สามารถที่จะ หนีความตายพ้นไปได้เลย หนีตำรวจพ้นแต่ว่าหนีความตายไม่พ้น เด็กบางคนหนีตำรวจ เพราะไม่มีใบขับขี่ หรือ ไม่มีหมวกกันน็อกหรือไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกตำรวจก็ เป่าให้หยุด นะเป่านกหวีดให้หยุดแต่เด็กก็ไม่หยุดพอรู้ว่าตนเองนั้นไม่มีใบขับขี่ไม่มีหมวกกันน็อก หรือว่าไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก ก็ขับหนีไป ตำรวจก็จับมอเตอร์ไซค์ไล่ตามนะไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทัน นะ เพราะว่า เด็กนั้น มอเตอร์ไซค์เร็วกว่าแรงกว่าและก็ออกตัวก่อนกว่า มาเล่าอาตมาฟังว่าเพิ่งหนีตำรวจมา หนีทำไมบอกว่า ไม่มีใบขับขี่ และก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก เด็กก็ หนีมาอย่างรอดปลอดภัย ตำรวจก็ไล่ไม่ทัน รถมอเตอร์ไซค์ของเด็ก แม้จะหนีตำรวจพ้นมีความเร็วในเรื่องของมอเตอร์ไซค์แต่ก็ ไม่สามารถหนีความตายพ้นไปได้เลย หรือ บางโยมก็มาเล่าให้อาตมาภาพฟังว่าที่บ้านของคุณโยม มีแต่ ขโมย เยอะมาก สิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยเลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ บางทีไปทำธุระ เผลอแป๊บเดียวกลับมา สิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยก็หายหมูเห็ดเป็ดไก่บางทีก็หาย มีอะไรที่มีค่าก็หายนะเพราะสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ ชุกชุมไปด้วย โจรทั้งหลายนะที่มาลักขโมย หนักข้าวหนักข้าวก็อยู่ไม่ไหว นะก็ต้องขายที่ตรงนั้นแล้วก็ย้ายไปอยู่อีกที่อื่น มาเล่าให้อาตมาภาพฟังว่านะสถานที่ใหม่ดีมากปลอดภัย นะ ความเป็นอยู่ก็ร่มเย็นเป็นสุข นะเพราะว่าไม่มีโจรไม่มีขโมยเหมือนอย่างสมัย ที่อยู่ตรงนั้นนะแกก็มาเล่าให้ฟัง แสดงว่าการหนีบางอย่างบางสิ่งนะเราก็สามารถที่จะหนีพ้นไปได้เช่นไฟกำลังไหม้ นะบางคนที่เราเห็นใน ข่าวสารต่างๆนะพอรู้ว่าไฟกำลังมอดไหม้อยู่ก็ลุก นะจาก ที่นอน แล้วก็ฝ่าควันไฟออกมาอย่างรอดปลอดภัยนี่ก็หนีพ้น น้ำกำลังท่วม นะพอรู้ข่าวว่าน้ำท่วมแกก็ตะเกียกตะกาย หนีไปสู่ที่สูงก็หนีพ้น นี่ก็แสดงว่าหนีอย่างอื่นเราก็สามารถที่จะหนีพ้นไปได้แต่ว่า หนีความตายหนีไปไม่พ้นเลย หนีจาก ตำบลนี้ไปอีกตำบลหนึ่งหนีจากจังหวัดนี้ไปอีกจังหวัดหนึ่งหนีจากประเทศนี้ไปอีกประเทศหนึ่งนะความตายก็ยังติดตัวอยู่กับเราตลอดเวลาไม่สามารถที่จะหนีพ้นไปได้ มีรถ ที่มีความเร็วขนาดไหนก็ตามนะครับหนีตำรวจ ขับหนีผู้คน ด้วยความเร็วสามารถขับหนีพ้นได้แต่หนีความตายหนีไม่ได้เลย นะ หนีไม่ให้ผมมันงอก ด้วยการขับรถเร็ว นะก็ ไม่รู้จะหนียังไงพ้นสุดท้ายหัวก็งอกนะด้วยผมนะผมก็งอก หนี ความตายไม่ให้ตาย ก็หนีไม่พ้นนะไม่เห็นเหตุแห่งการสามารถหนีพ้นไปได้ตั้งแต่สมัยก่อน นะ เกิดเท่าไหร่ก็ตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ นะก็หมายความว่าล้มหายตายจากกันไป นะตามลำดับตามลำดับจนมาถึงในยุคของพวกเราในปัจจุบันนี้และก็ต้อง ตายในวันข้างหน้า ฉะนั้นเหตุแห่งความตายนั้นมีอยู่สี่ประการเราสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนเราเกิดมาแล้วบางคนก็ตายเพราะความชราบางคนก็ตายเพราะความเป็นโรคภัยไข้เจ็บบางคนก็ตายเพราะ อุบัติเหตุบางคนก็ก่อนตายก็ทรมานร่างกายเดี๋ยวก็ไปผ่าตัดเดี๋ยวก็ต้องเจาะตรงนั้นทรมานตรงนี้มีสายยาง เจาะเข้าไปในลำคอในจมูกอย่างนี้เป็นต้นเห็นแล้วก็ทรมาน ฉะนั้นคนเราเนี่ยทำกรรม มาต่างกันและก็มีเหตุแห่งความตายต่างกัน เหตุแห่งความตายนั้นมีอยู่ทั้งหมดสี่ประการด้วยกัน หนึ่ง คนเราเกิดมาแล้ว อาจตายเพราะ สิ้นอายุ สอง อาจตายเพราะสิ้นบุญ สาม อาจตายเพราะสิ้นอายุด้วยสิ้นบุญด้วยพร้อมกันและประการสุดท้ายที่สี่อาจตายเพราะกรรมอย่างแรงมาตัดรอน ตายเพราะ สิ้นอายุ ก็คือตายเพราะอายุไขหรือว่าหมดอายุนั่นเอง นะถ้าสมัยเก่า คราวก่อนอายุไขก็ประมาณหนึ่งร้อยปีหรืออาจจะ น้อยกว่านิดๆหรืออาจจะมากกว่าร้อยปีหน่อยๆนะแต่ก็อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้ก็อาจจะลดน้อยถอยลงมากว่าร้อยนะนี่คืออายุไข ถ้าสิ้นอายุเมื่อเราดำเนินชีวิตมา อายุไขเราหมดเท่านี้ถึงคราวก็ต้องตาย ก็จะขอเปรียบเทียบเหมือนกับตะเกียงไฟนะเราท่านทั้งหลายอาจจะเคยใช้ตะเกียงไฟมา นะก็คงจะพอเข้าใจในการเปรียบเทียบ ตะเกียงก็จะมีความสำคัญอยู่สองประการคือไส้ตะเกียงกับน้ำมัน ไส้ตะเกียงจะยาวขนาดไหนก็ตาม น้ำมันมันน้อยกว่าไส้ตะเกียง เมื่อจุดไปแล้ว น้ำมันมันหมดก่อนไส้ตะเกียงหรือว่าน้ำมันมันหมด แต่ไส้ตะเกียงมันยังอยู่ นะยังมีความยาว จะยาวขนาดไหนก็ตามถ้าน้ำมันมันหมดตะเกียงก็ต้องดับ ในที่สุดนะก็ต้องดับ คนเราก็ตามถ้าบุญยังมีอยู่แต่ว่าอายุไข มันหมด นะถึงคราวก็ต้องตาย ประการที่สองอาจตายเพราะสิ้นบุญ นะคือหมายความว่า ตายก่อนวัยอันควรนะยังไม่ชรายังไม่แก่แต่ก็ตายก่อน เราเคยได้ยินว่านะบุญแกทำมาเท่านี้นะถึงเวลาละแกก็ต้องตายจากไปก็เป็นของธรรมดา เปรียบเหมือนกับตะเกียง น้ำมันมากก็ตามแต่ถ้าหากว่าไส้ตะเกียงน้อยนิด เมื่อจุดไปไส้ตะเกียงหมด แม้น้ำมันยังไม่หมดก็ดับได้ฉันใดฉันนั้น คนเราก็เหมือนกัน ตายเพราะ สิ้นบุญก็ประมาณนี้ ประการที่สามตายเพราะสิ้น อายุด้วยสิ้นบุญด้วยพร้อมกันนะ ก็คือว่า นะ ความตายนั้น เราดำเนินชีวิตไปเมื่อถึงคราวที่จะต้อง สิ้นอายุไขแล้วก็หมดแล้วก็สิ้นบุญหรือว่าหมดบุญนะก็ต้องตาย เอาเปรียบเหมือนกับตะเกียงไฟก็หมายความว่าไส้ตะเกียงกับน้ำมันถ้าเกิดว่ามีความเท่ากัน นะเมื่อจุดไปแล้วน้ำมันก็ หมดพอดี ไส้ตะเกียงก็หมดพอดีก็ดับได้ฉันใดฉันนั้นนี่คือประการที่สามนะ ตายเพราะสิ้นอายุด้วยสิ้นบุญด้วยนะก็คือหมดพร้อมกันนะก็ต้องตาย ประการที่สี่คือตายเพราะกรรมอย่างแรงมาตัดรอนอันนี้เข้าใจง่ายๆเลยนะก็คือตายก่อนวัยอันควรด้วยอุบัติเหตุ นะเช่น ตายตามท้องถนนตายเพราะน้ำจมน้ำตายนะตายเพราะรถชนตายเพราะ ถูกฆ่าตาย ผูกคอตายนะที่ไปก่อร่างสร้างกรรมไว้ตั้งแต่เก่าคราวก่อนนะสร้างวิบากกรรมเอาไว้ นะเกิดมาชาตินี้ก็ นะต้องมาชดใช้นะตายเพราะกรรมที่ทำเอาไว้นะเป็นกรรมอย่างแรงมาตัดรอน นะ จึงต้องตายก่อนวัยอันควรนะ นี่ก็คือเหตุแห่งความตายวันนี้เราก็มาเข้าใจ สัจธรรมแห่งชีวิตว่าเราทุกคน ไม่สามารถที่จะหนีความตายไปได้ นะ ปัจจุบันเรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่เมื่อรู้ว่า ความตายเราจะต้องมีเป็นแน่นอน นะเราก็เร่งรีบสร้างคุณงามความดีเอาไว้ นะสร้างเสบียงบุญสร้างต้นทุน ให้กับ ชีวิตของตนเอง นะ แล้วก็ ความตายนั้น เราเข้าใจเสียเถิดว่า เราไม่ตายกลางวัน เราก็ตายกลางคืน เราไม่ตายข้างขึ้นเราก็ต้องตายข้างแรม นะ ไม่ตายวันนี้ก็ต้องตายวันหน้าไม่ตายอาทิตย์นี้ก็ต้องตายอาทิตย์หน้า ไม่ตายปีนี้ก็ต้องตายปีหน้า เมื่อเราเข้าใจสัจธรรมแห่งชีวิตเช่นนี้แล้ว นะก็เร่งรีบ ดำเนินชีวิตเราด้วยความไม่ประมาทสร้างคุณงามความดีเอาไว้ขอเจริญพร